ทุกท่านครับ ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของโลกตะวันออก มีปราชญ์เมธีผู้ยิ่งใหญ่สองท่านที่เปรียบดัง พระอาทิตย์และพระจันทร์ของวงการปรัชญา ท่านหนึ่งคือขงจื๊อ ผู้สว่างใสด้วยคุณธรรม กฎระเบียบ และหลักการปกครอง อีกท่านหนึ่งคือ เหล่าจื๊อ ผู้ลุ่มลึก เย็นสงบ ดังสายน้ำที่ไหลไปตามวิถีแห่งธรรมชาติ และท่านเชื่อหรือไม่ครับว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่กระแสธารแห่งปัญญาทั้งสองสายนี้ได้ไหลมาบรรจบกัน การพบกันครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้ทิ้งร่องรอย แห่งปัญญาไว้ให้เราได้ขบคิดตามนับพันปี วันนี้เราจะขอนำทุกท่านย้อนเวลากลับไป สดับตับฟังบทสนทนาที่เปลี่ยนโลกครั้งนั้น ขอให้ทุกท่านทำใจให้สบาย ปล่อยวางเรื่องวุ่นวายสักครู่ แล้วลองมาดื่มด่ำกับปัญญาของท่านปราชญ์ทั้งสองไปพร้อมกันครับ จุดเริ่มต้นแห่งการเดินทาง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในราวปี ห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสตกาล วันหนึ่ง อาจารย์ของในวัยที่ยังแสวงหาความรู้ ได้เอ่ยขึ้นกับศิษย์รักของท่านว่า ศิษย์แอว ข้าได้ยินมาว่าในแผ่นดินจู มีปราชญ์เฒ่านามว่า เหลาตาน ท่านผู้นี้แตกฉานในทุกสรรพสิ่ง รู้แจ้งอดีตปัจจุบัน อย่างรู้รากเหง้าของพิธีกรรม และดนตรี เข้าใจแก่นแท้ของคุณธรรม บัดนี้ข้าปรารถนาจะเดินทางไปแคว้นจู เพื่อขอคำชี้แนะจากท่าน ศิษย์ของท่านเมื่อได้ฟังก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงรีบไปกราบทูลเจ้าผู้ครองแคว้นลู่ ซึ่งท่านเจ้าแคว้นก็เห็นดีด้วย จึงได้มอบรถม้า รถม้าสำรอง คนรับใช้ และคนขับรถม้า ให้กับอาจารย์ขง เพื่อเดินทางไปแสวงหาปัญญาในครั้งนี้ เมื่อท่านเหล่าจื้อ ผู้เป็นปราชญ์เฒ่า ได้เห็นอาจารย์ขงเดินทางมาไกลแสนไกลด้วยความมุ่งมั่น ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ท่านไม่เพียง แต่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่ยังได้พาอาจารย์ขงไปพบกับปรมาจารย์ด้านดนตรี เพื่อศึกษาเรื่องท่วงทำนองเอ็น และกฎแห่งเสียง ไม่เพียงเท่านั้น ท่านเหล่าจื้อยังได้พาอาจารย์ขงไปดูด้วยตาตัวเอง พาไปดู พิธีบวงสรวงฟ้าดิน พาไปสำรวจสถานที่ที่ใช้ สั่งสอนผู้คนเนยเจวียนยาว และพาไปศึกษา ระเบียบปฏิบัติในวัดในศาล การได้เห็นจริงในครั้งนี้ทำให้อาจารย์ขงรู้สึกตื่นตาตื่นใจ และซาบซึ้งใจอย่างหาที่สุดมิได้ ท่านอุทานออกมาไม่หยุดว่า ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆ ของขวัญล้ำค่าในวันอำลา หลังจากที่อาจารย์ขงได้พำนักและร่ำเรียนอยู่หลายวัน ก็ถึงเวลาที่ท่านต้องอำลาเพื่อเดินทางกลับ ในวันนั้นท่านเหล่าจื้อได้เดินออกมาส่งท่านอาจารย์ขงจนถึงนอกประตู พร้อมกับมอบของขวัญชิ้นสุดท้าย ท่านกล่าวว่า อาจารย์ขง ข้าได้ยินมาว่า คนที่ร่ำรวย มักจะให้ทรัพย์สินเงินทองเป็นของขวัญ ส่วนคนที่มีเมตตาธรรม มักจะให้ถ้อยคำเป็นของขวัญ ตัวข้าไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง จึงไม่มีทรัพย์สินใดจะมอบให้ท่าน วันนี้ข้าจึงขอมอบ ถ้อยคำ สองสามคำให้ท่านแทน ในยุคสมัยนี้ ท่านจงจำไว้ว่า คนฉลาดที่ชอบ วิจารณ์ คนอื่น คนเก่งที่ชอบ เปิดโปง คนอื่น คนสองประเภทนี้ มักจะนำภัย มาสู่ตัว แม้กระทั่งถึงแก่ความตาย เพราะอะไรหรือ ก็เพราะความแหลมคมของพวกเขานั่นเอง คมจนไปบาดคนอื่น คมจนไปทิ่มแทงอัตตาของคนอื่น ในฐานะลูกอย่าคิดว่าตนเองสูงส่งกว่าพ่อแม่ ในฐานะข้าแผ่นดิน อย่าคิดว่าตนเองเก่งกว่าเจ้านาย ขอท่านจงจดจำคำเหล่านี้ไว้ให้ดีเถิด อาจารย์ขงเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ก้มลงคำนับด้วยความเคารพอย่างสูงสุด พลางกล่าวว่าศิษย์ขอน้อมรับและจดจำไว้ในใจ จะไม่ลืมเลือนชั่วชีวิต ปรัชญาแห่งสายน้ำท่านเหลาจื้อมองหน้าอาจารย์ขงแล้วกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงที่ทรงบทนิ่งว่า ท่านจงดูน้ำเป็นตัวอย่าง ธรรมชาติของน้ำคือไม่แก่งแย่ง มันจึงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครในใต้หล้าสามารถแย่งชิงกับมันได้น้ำ มันอยู่ใกล้กับเต๋าหรือวิถีแห่งธรรมชาติดาวที่สุดแล้ว น้ำ มันไหลไปทุกที่ ประโยชน์ของมันมีอยู่ทุกหนแห่ง แต่มันกลับเลือกที่จะไหลลงสู่ที่ต่ำอยู่เสมอ ไม่เคยฝืนธรรมชาติไหลขึ้นที่สูง นี่คือความถ่อมตนที่แท้จริง เมื่อมันนิ่ง มันใส จนมองเห็นก้นบึ้ง เมื่อมันลึก มันส่งบท จนหยั่งไม่ถึง นี่คือสภาวะแห่งปัญญาที่ลุ่มลึก มันให้ประโยชน์ต่อสรรพสิ่ง แต่มันไม่เคยร้องขอการตอบแทน มันยืดหยุ่น เมื่อเจอสี่เหลี่ยม มันก็เป็นสี่เหลี่ยม เมื่อเจอวงกลม มันก็เป็นวงกลม มันไหล เมื่อถูกเปิดทาง มันหยุด เมื่อถูกกั้นขวาง นี่คือความซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติ ดังนั้น ผู้มีปัญญาที่แท้จริงจะปรับตัวไปตาม เวลา ผู้ชาญฉลาดจะไม่ฝืน แต่จะปล่อยให้สิ่งต่างๆ คลี่คลายด้วยตัวมันเอง ผู้ที่บรรลุธรรมตามฟ้าดิน บัดนี้ เมื่อท่านจะจากไป ข้าขอให้ท่านจงทิ้งสองสิ่งนี้ไปเสีย อัตตา ทิฏฐิ ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดและแววตาของท่าน ตัณหา ที่ซ่อนอยู่ในท่าทีและรูปโฉมของท่าน ถ้าท่านไม่ทิ้งมัน ตัวท่านยังมาไม่ถึง แต่อัตตาของท่านก็มาถึงก่อนแล้ว รัศมีแห่งความอยาก ของท่านมันแรงกล้า มันแผ่พุ่งออกมาจากตัวท่าน เหมือนคนที่เดินอวดตัวอยู่ในตลาด ถ้าเป็นเช่นนี้ ใครเล่าจะกล้าใช้ท่านทำงานใหญ่ คำพูดของท่านเหล่าจื้อในครั้งนี้ มันช่าง คม และลึก ราวกับสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจ อาจารย์ขงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยความรู้สึกที่ตื่นรู้จากใจจริงว่าคำสอนของท่านอาจารย์ มันเหมือนน้ำเย็นที่ไหลจากใจท่านเข้ามาดับไฟในใจศิษย์ศิษย์ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งยวด และจะขอน้อมนำไปปฏิบัติอย่างไม่เกียจคร้านชั่วชีวิตนี้ ธรรมชาติของความเหมือน หลังจากอาจารย์ขงกลับไปแล้ว ท่านเหล่าจื้อได้สนทนากับศิษย์ต่อ ท่านกล่าวว่าหากเจ้าอยากเห็น เต่า เจ้าต้องทำใจให้กลับไปสู่จุด เริ่มต้นของสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ ฟ้าดิน คนสัตว์ ภูเขา แม่น้ำ แน่นอนว่ารูปทรง และคุณสมบัติมันแตกต่างกัน แต่จงมองให้ลึก สิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไรมันเหมือนกัน ตรงที่ทุกสิ่งล้วนเกิดและดับไปตามธรรมชาติมันเหมือนกัน ตรงที่ทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไหว หรือหยุดนิ่งไปตามเหตุปัจจัย คนที่มัวแต่มองความต่าง คือคนที่มองเห็นแต่เปลือก ส่วนคนที่มองเห็นความเหมือน คือคนที่เข้าถึงแก่นแท้ เมื่อใดที่เจ้าวางความแตกต่างลง แล้วมองเห็นความเหมือนของทุกสิ่ง เมื่อนั้น ใจของเจ้าจะกลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล มันคือสภาวะที่ว่างเปล่า ไร้รูป ไร้ลักษณะ ไร้ซึ่งการแบ่งแยก แล้วการมองเห็นความเหมือน เช่นนั้น มันมีความสุขอย่างไรหรือขอรับ ศิษย์คนหนึ่งถาม ท่านเหล่าจื้อยิ้ม พลางตอบว่า ความสุขก็คือ เมื่อเจ้ารู้ว่าทุกสิ่ง เท่ากันสรรพสิ่งกับตัวเรา เป็นหนึ่งเดียวกัน ถูกกับผิด ก็เป็นแค่เรื่องสมมติ เมื่อนั้นเจ้าจะมองความตายเป็นเหมือนกลางคืน และมองชีวิตเป็นเหมือนกลางวัน เจ้าจะมองโชคกับเคราะห์หวา ดีกับร้าย ว่ามันเท่ากัน ไม่มีเกิด ไม่มีต่ำต้อย ไม่มีรุ่งเรือง ไม่มีอับยศ เมื่อทุกอย่างมันเท่ากันหมดแล้ว จะมีที่ตรงไหนที่ไม่เป็นสุขอีกเล่า การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน มีศิษย์อีกคนนามว่ายังจือจี ซึ่งเป็นคนทะนงตน ได้ถามท่านเหล่าจือว่า ท่านอาจารย์ การบำเพ็ญเพียรที่ท่านสอนนั้น ต้องนั่งนิ่งๆ ต้องเดินช้าๆ ต้องกินของจืดๆ ต้องนอนในที่สงบ แบบนี้มันก็ต้องไปอยู่ในป่าลึก น่าสิครับ แต่ถ้าไปอยู่ป่าลึกไม่มีคนรับใช้ ไม่มีข้าวของเครื่องใช้ แล้วจะอยู่อย่างไร ท่านเหล่าจื้อได้ฟังก็หัวเราะ แล้วตอบกลับไปอย่างเรียบง่ายว่า โอ้ศิษย์เอว วิถีแห่งธรรมชาติใหญ่ต้อง ฝืน ถึงเพียงนั้น เจ้าไม่จำเป็นต้องพยายาม นั่งนิ่ง แค่เจ้าไม่มีตัณหา ใจเจ้าก็นิ่งเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องพยายาม กินจืด แค่เจ้าไม่ฟุ่มเฟือย อาหารนั้นก็รสจืดเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องพยายามนอนสงบ แค่เจ้าไม่เพ้อฝัน การนอนนั้นก็สงบเอง การบำเพ็ญเพียรใหญ่ต้องอยู่ในป่าลึกแค่หิวก็กิน เหนื่อยก็พัก ตะวันขึ้นก็ทำงาน ตะวันตกดินก็นอน นี่แหละคือการไม่ฝืน ตามธรรมชาติ กายและใจก็จะแข็งแรง แต่ถ้าเจ้าฝืน ธรรมชาติ เพื่อสนอง กิเลส กายและใจก็จะวุ่นวายและเสื่อมโทรม บทสรุปแห่งการ ปล่อยวาง ท้ายที่สุด ศิษย์อีกคนได้ถามถึง สภาวะสูงสุด แห่งการบำเพ็ญ ท่านเหล่าจื้อกล่าวถึงการชำระล้างใจท่านว่า สิ่งสกปรกในใจมีสองอย่างคือ ความอยากได้และความอยากรู้ เมื่อเจ้าวางความอยากทั้งสองนี้ลงได้ ในใจเจ้าจะสงบ เมื่อในใจสงบ การเคลื่อนไหวดงหรือการหยุดนิ่งก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ อยากนอนก็นอน อยากตื่นก็ตื่น อยากทำก็ทำ อยากหยุดก็หยุด สิ่งภายนอกไม่สามารถเข้ามารบกวนใจของเจ้าได้อีกต่อไป นี่คือสภาวะที่ลืม ทั้งข้างในและข้างนอก ในคือใจ นอกคือวัตถุ วางความอยากในใจ วางความหลงไหลในวัตถุ จนในกับนอกมันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว กลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นแหละคือเต๋าที่แท้จริง ท่านอาจารย์ นั่นคือสภาวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วใช่หรือไม่ ศิษย์ถาม ท่านเหล่าจื้อส่ายหน้า ยัง นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้นเข้าสู่ธรรมชาติเท่านั้น ถ้าจะให้ถึงที่สุดแล้วก็ เจ้าจะต้องอยู่ในสภาวะที่ แม้จะอยู่กับดินกับสัตว์ ก็ไม่รู้สึก ต่ำต้อย แม้จะเหาะเหินไปกับเทพเทวดา ก็ไม่รู้สึก สูงส่ง จะทำอะไร ก็ไม่เคยคิด แผนการจะหยุดอะไร ก็ไม่เคย กังวล ใจของเจ้าจะต้องเป็นเหมือนไม้แห้ง หรือใบไม้ที่มอดไหม้ เมื่อแดดแผดเผาหมัดเจยงุนงุด ก็ไม่รู้สึกร้อน เมื่อหิมะโปรยปราย ก็ไม่รู้สึกหนาว เมื่อดาบฟันลงมา ก็ไม่รู้สึกเจ็บ เมื่อเสือขย้ำ ก็ไม่รู้สึกกลัว เมื่อนั้น โชคก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ เคราะห์ก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ เมื่อดีและร้ายสิ้นสุดลง สุขและทุกข์ก็จบสิ้นตามไปด้วย นั่นแหละคือที่สุด และนี่คือปัญญาอันล้ำลึกจากการพบกันของสองมหาปราชญ์และบทสนทนาที่ท่านเหล่าจื้อได้ทิ้งไว้กับเหล่าศิษย์ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้พบกับความสงบที่แท้จริงในใจของท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ